ตอนนี้ทุกๆคนก็ยังอยู่ในรายการเจ้าป่าเข้าเมืองนะครับและตอนนี้ก็มีเด็กคนหนึ่งมาไถสเก็ตบอร์ดเล่นตรงนี้ <laughs> ไถเนี่ยไปด้านนู้นสิ <laughs> เต็นท์ อันน่ะ เขาเล่นอย่างนี้ตามไปนะครับเพราะว่าเจ้าป่าเนี่ยครับจะไปเที่ยวที่ยังไม่บอกเฮ้ยอันนี้โจ้เนี่ยมาตอนนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเสียงติ๊กด้วย อย่างนี้นี่เอง อ้าวนี่ค่ะ เสียงกรี๊ดดังมากเลยนะครับจะเริ่มอะไรกันก่อนดีตามมาตามมา เรียนเชิญครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะครับหลายๆคนเนี่ยครับคงจะรู้จักรายการที่มีติ๊กมีพี่มาริโอมีพี่อนันดามีพี่นิชคุณนะครับตอนนี้สำหรับรายการนะครับก็จบไปแล้วสามารถไปติดตามย้อนหลังได้นะครับที่ Line TV นะครับหลังจากที่เราปิดโปรเจกต์ The Brothers ไปแล้วนะครับวันว่างของน้องๆเนี่ยครับเราก็จะมาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับเพราะว่านี่คือน้องๆ The Brothers ทั้ง 20 คนนะครับ
ไม่ใช่ลูกเหรอคะ
เฮ้ยน้อง เดี๋ยวที่จะกลับไปจัดการกับทีมงานที่ก่อนนะฮะไปแก้แค้นทีหลังโอเคเดี๋ยวเรามาจัดสตูดิโอนะครับเดี๋ยวเราจะปรับให้มันแบบจัดสงแสงอะไรให้เรียบร้อยก่อนเราจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ <laughs> เราอาจจะมีแบบ ฉากที่มันสวยขึ้นสวยขึ้นอย่าเพิ่งไปสนใจฉากนะครับสนใจน้องๆไปก่อนนะครับเพราะว่าน้องๆ The Brothers เนี่ยครับคือสีสันของเราว้าวอ่ะเดี๋ยวจัดห้องอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาพูดคุยกันต่อครับกับเจ้าป่าเข้าเมือง สวัสดีครับมาเจอติ๊กอีกแล้วนะครับในรายการเจ้าป่าเข้าเมือง
พบกับ
<laughs> ห้องเราก็พร้อมในการไลฟ์แล้วนะคะก็ติ๊กก็จัดไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงต่างๆนะครับกล้องเราก็พร้อมแล้วนี่
พี่ติ๊กคะ
คะ
เสื้อพี่ติ๊กเลอะหรือเปล่า
เยอะเหรอคะ
เลอะค่ะ
ไหนคะโอ้ ไม่ต้องห่วงค่ะติ๊กมีเคล็ดลับนะคะนั่นคือ วับนี่ค่ะเปาเจลแคปถ้าหลายๆคนนะครับได้ติดตามเจ้าป่าเข้าเมืองนะครับตอนที่ติ๊กไปซักผ้ากับน้องเต็นท์นะคะนี่แหละอันนี้นะครับพลังในการทำความสะอาดเนี่ยครับมากถึง4เท่าเลยนะคะก็จะช่วยให้เราเนี่ยครับเพิ่มเวลาชีวิตสะอาดจัดและเวลาของพี่ติ๊กเนี่ยเหลือจริงค่ะ
เพิ่มเวลาชีวิตสะอาดจัดเวลาเหลือจริงเนี่ยมันเป็นยังไงอะคะ
ก็นี่ไงคะจะช่วยลดเวลาในการที่เราจะตักตวงเท นี่ค่ะเจลแคปอันนี้นะคะก็โยนเข้าไปเลยครับทั้งแคปปึ๊บไปในเครื่องซักผ้าค่ะแค่นี้เองค่ะ
แล้วอย่างนี้เราต้องไปซื้อที่ไหนบ้างคะพี่ติ๊ก
ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปอย่างเช่น Big C มีอ๋อแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะคะเปาเจลแคปแบบ refill เพียงแต่ฉีกซองแล้วเราก็สามารถเติมใส่กระปุกอันนี้ได้นี่ค่ะตอนนี้ใกล้เวลาที่น้องๆ The Brothers เขาจะมาไลฟ์กันแล้วนะฮะส่วนติ๊กจะไปไหนนั้นติดตามกันต่อนะฮะกับเจ้าป่าเข้าเมืองแน่นอนครับ
สวัสดีครับ
มาอินดี้มา
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
เดี๋ยว
อะไรครับ
อือฮึ
อ๋อ มาช่วย set up ของ
เขาเซ็ตเสร็จแล้ว
อ่ะลองดูครับลองเสียงดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรานะครับผม TBT Live นะครับ
ครับผม
วันนี้นะฮะพวกเรามาในธีมหลังเลิกเรียนกันนะครับผม เย้
หลังเลิกเรียนไปไหนคะ
หลังเลิกเรียนเหรอครับ
หลังเลิกเรียน
โอ้โห ย้อนกลับไปเอาสมัยมัธยมหรือว่ามหาวิทยาลัยดีครับ
มหาลัยดีกว่า
มหาลัยยังพูดถึงมันเลย ก็รอโจน่ากับปีซังเข้าไลฟ์นะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวติ๊กช่วยดูแลไปก่อนก็ได้ครับ ดีไหมได้ไหมไม่ได้หรอหน้าไม่เข้าน้องๆน้องๆเขาคงไม่อยากได้เรา
มีไหม
เฮ้ย
เหมือนเพื่อนกันเลยนะ
นี่ เดี๋ยวมาอินดี้ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งตะกร้าลอยฟ้านะครับ
กระเช้า
อ๋อกระเช้า
โอ้ my god มันเหมือนลอย
ว้าว
เราจะไปทางไหน
เราจะไปสถานีหน้าครับ
โอ้ my god
คือ ตอนที่เราไม่อยู่ในที่ชุมชนเนี่ยจะขอถอดแมสนิดหนึ่งนะครับ อย่างติ๊กกับเต็นท์เนี่ยเราอยู่บ้านเดียวกัน เราก็ไม่ต้องมาคอยใส่แมสเข้าหากันก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าที่ชุมชนเนี่ยครับ นั่นคือกฎทางสังคมในตอนนี้นะครับ New Normal ค่ะ แต่ถ้าเกิดพอเวลาเราห่างจากที่ชุมชนหน่อยเราก็ค่อยถอด เดี๋ยวเราลงสถานีหน้าแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราใส่แมสเหมือนเดิมลูก
โอเค
โอ้ดูสิ
Oh my god
<laughs> เดี๋ยวเราจะเจอกับพี่ๆพี่เขามาเที่ยวแล้วพ่อมาขอเขาเที่ยวด้วย <laughs> พ่อเจอน้องๆแล้วสวัสดีครับเฮ้ยพี่ what's up ก็เรามาพบกับชาวแก๊งนะครับกรคิมพีอินดี้แบงค์แล้วก็อองรีครับ ได้ทำอะไรกันบ้างเอ่ย
ถามแบงค์เลยครับ
เยอะเลย
แบงค์กินข้าวไม่ลงแล้วครับตอนนี้
<laughs> เดี๋ยววันนี้ฝากสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ
ได้ครับ
เต็นอยู่กับพี่ๆเขานะ น่าสิครับติ๊กไม่รู้ครับว่าเขาจะเริ่มอะไรกันก่อนดีติ๊กเองก็ พี่เขาไปไหนพ่อก็ไปด้วยแหละเพราะพ่อก็เที่ยวไม่ถูกอะครับที่นี่ เต็นก็อยากไปดูไอ้นี่แบล็คพ่อไม่รู้เหมือนกันนะครับถามว่ามันคืออะไรก็ตอบด้วยคำเดียวว่าพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เล่น
ดีไหมลูก
ไม่ใช่พี่ไปไหนไปต่อ
อันนี้เลยเหรอเอาไปดู
ตามพี่
ตามพี่ไปเขาอยากตามพี่ไป โอ้เต็นท์มันเป็นรถไฟเหาะตีลังกาลูกมันจะขึ้นไปสูงๆแล้วมันก็
จะมีอ่ะ
<laughs>
แล้ววันนั้นอ่ะ
เรืออันนี้เหรอเต็นท์เล่นได้เลย
ฉันอยาก
โอเค โอเคเรือแล้วไปรถต่อแต่อันนี้ต้องต่อคิวนิดนึงนะลูกโอเคไหมโอเคสวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ มันขับแล้วมันไปไหนอะคะ มันวนแค่นี้มันวนแค่นี้ไปเชียงใหม่นะครับ โอเคแวะซื้อไส้อั่วให้ด้วยนะครับ ไม่ดีกว่าค่ะเพราะได้ยินเสียงร้องแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเสียงติ๊กด้วย พี่ๆเขาไปนู่นแล้วนะลูกแม่ทำไมเมื่อกี้เสียงกรี๊ดดังจังเลยอ่ะ ก่อนเมื่อกี้เสียงกรี๊ดดังมากเลยนะครับ เสียงผู้หญิงข้างหลัง เต็นท์ยังไงต่อดีลูกตอนนี้เต็นท์ก็มีความลังเลอยู่หลายอย่างเลยฮะได้เรือไปหนึ่งชิ้นแล้วเต็นท์เรืออีกรอบไหมพี่ๆก็ได้ไปเรือด้วยไปชนกัน มาเลย ติ๊กสนุกนะสนุกไป2รอบแล้วเรือบัมเนี่ยฮะเหลือเต็นท์เนี่ยแหละกำลังแบบว่ารู้สึกว่าจะเอายังไงดีแล้วก็ดูว่าพี่ๆ The Brothers เนี่ยเขาไปไหน ไม่รู้ค่ะ <laughs> อ๋อเขาบอกว่าไปเมืองหิมะนะก็ดีเหมือนกันนะเพราะตอนนี้ร้อนมากฮะน่าจะสนุกดีค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะ เฮ้ยอันนี้โจ้ดิออก เดี๋ยว ตอนนี้ร้อนว่ะ <laughs> ตอนนี้ก็เราอยู่ที่เขาเรียกว่า Snow Town ครบทีมนะไปครับ นี่หนาว ยัง อุ้ยก็ตอนนี้อุณหภูมิแบบว่า เหมือนมาอยู่ในประเทศที่เมืองหนาวจริงๆอะฮะหนาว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  เฮ้ย อ๋อที่หน้าบึ้งตึงเพราะว่าร้อนใช่ไหม อ๋อ เอาไป เดินอีกรอบไหม ตอนนี้นะครับเต็นจะเล่นรอบที่3ครับ นี่ครับต่อคิวอยู่เนี่ย ตอนนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ยหนาวแล้วเนี่ย ป่าเราพอยังจะออกยัง
ออกแล้วแต่
อะไรนะครับออกยังป่ะ
หนาวเกินไป
หนาวครับเดี๋ยวออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า อันนี้คือทอร์นาโดเรามาดูกันก่อนนะครับ
เพราะว่าฉันอยากขึ้นไปจัง
ได้
น้องเต็นขึ้นได้ใช่ไหมคะอันนี้
ไม่ได้ <laughs> เขาน่าจะจำกัดความสูง140 เซนเต็นสูงเท่าไหร่ครับ
ทำไมนิ่งไป
กำลังนึกอยู่ อ๋อแก๊งนี่คือแก๊งไม่ขึ้นใช่ไหม <laughs> ตอนแรกนะติ๊กก็เข้าใจว่ากอนอินดี้แล้วก็แบงค์เนี่ยกำลังรอต่อคิวอยู่แต่ความจริงคือไม่เล่น <laughs> ไม่แน่ใจว่าคิมทำไมถึงกอดขยะนะฮะ อยู่คนเดียวกอดขยะ นี่ไงเพราะว่าแคมป์ The Brothers แน่ๆสอนให้คนแยกขยะคิมก็เลยรู้สึกว่าในขยะอันนี้เขาแยกกันหรือเปล่านะ อย่างนี้นี่เอง ขบวนพาเหรด ก็สำหรับเจ้าป่าเข้าเมืองในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าครบจบภารกิจนะครับ ตั้งแต่ที่ไปเซตห้องไลฟ์นะครับ แล้วก็รวมถึงตามน้องๆ The Brothers เนี่ยครับมาเที่ยวที่นี่นะครับ แล้วก็มีเด็กคนนี้มาด้วยครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ Subscribe นะครับ ทั้งในเพจของเจ้าป่าเข้าเมืองและเพจของ The Brothers สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ เราก็ขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับ กับเจ้าป่าเข้าเมืองบ๊ายบายครับสวัสดีครับ